สลับมานี่มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับผม แต่อันนี้มัน มันคือมันขาดเรียงเลย ขาดเรียงกันเลยนะครับ อันตรายนะแบบนี้ ถ้าใครขาดเรียงแบบนี้ต้องคอยดูมันเช็ค น็อตล้อบ่อยๆนะครับผม ถ้าไม่เช็คเดี๋ยวมันหลวมนะครับตัวนี้ผมเคยเพิ่งเพิ่งไปยิงมาใหม่ มันหลวมนะครับ พอดีรถไม่ได้แบกนะครับ วิ่งน้ำหนักไม่ได้ถึงมาตรฐานด้วยซ้ำนะครับผม ก็เลย ยังไม่มีเวลาเปลี่ยนด้วย ก็เลยไว้ก่อน แต่ ต้องคอยดูระมัดระวังไปเรื่อยๆนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยว ขาดอีกตัวหนึ่งหรือหลวมไปมันจะอันตรายนะครับ สวัสดีครับมาพบกับ Rider ทรัคไทยแลนด์ ช่องที่มีสาระและไม่มีสาระปะปนกันไปนะครับผมถ้ายังไงฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ นี่ก็เช้ามืดนะครับยังมืดๆอยู่เลยนะครับ ก็ มาจอดทำธุระเช็ค ล้อเช็คลมยางนะครับเคาะยางนะครับผม อันนี้ก็บรรยากาศรอบๆนะครับผม นี่นะครับ ก็จอด ถนนมันโล่งกันเลยทีเดียวนะครับผมก็ ว่างนะครับ นะ บรรยากาศทุ่งนานะครับผม ก็ ประมาณนี้ นะครับ โอเคครับ เช้านี้ก็จะไปวิ่งทรายนะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะมีทรายหรือเปล่านะครับก็ ต้องรอ ดูนะครับตอนนี้ก็ยังลีลาอยู่เลย <laughs> มารำอยู่ข้างทางนะครับผมโอเคนะครับมันอาจจะมืดๆสักนิดหนึ่งดูฉาก บรรยากาศข้างหลังนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปเอาทรายกันที่อยุธยากันเลยครับผม โอเคครับก็บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผมก็ จะประมาณนี้นะทุกคน <laughs> มันก็จะ มืดๆนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นภาพมืดยังไงก็ต้องกราบขออภัยนะครับผมพอดีมา ก็ มันก็เนื่องด้วยฟิล์มนะจริงๆเปิดกระจกไปก็มันก็สว่างนะทุกคน นะ อ่าเปิดกระจกไปก็สว่างแต่ก็ ปิดกระจกดีกว่านะครับ เพราะว่าเส้นนี้บรรยากาศแบบ <laughs> มันมีเล้าไก่เล้าหมูนะทุกคนกลิ่นก็อาจจะ ไม่พึงประสงค์นิดนึงนะ ก็ช่วงนี้ยัง นะครับไม่ได้อัปเดตอะไรอะไรมากมายนะครับผม ก็ช่วงนี้ขอเป็นแบบ เอ่อคลิปเรียวๆไปก่อนแล้วกัน <laughs> เนาะ ก็ เอ่อ เดี๋ยวจะมี ถ่ายน้ำมันเครื่องเร็วๆนี้นะครับผมแต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นวันไหนอาจจะเป็นเสาร์นี้หรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับ ช่วงนี้ยังมีงานอยู่ก็ประคองประคองรถวิ่งนะครับก็คือวิ่งไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็วิ่งอยู่ ห้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็วิ่งในซอยด้วยนะครับผมก็เลย ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ พอเราวิ่งเข้ามาในซอยพื้นที่ชาวบ้านเขานะครับ แต่จริงๆมันก็มันก็เป็นทางผ่านนะในระดับหนึ่งกว้างนะครับกว้างอยู่ นะครับผม แต่เราก็จะพยายามวิ่งให้มันช้าลงนะครับ ถ้าเราออกไปที่ถนนใหญ่แล้วก็ ผมก็จะวิ่งอยู่ประมาณ หน้าไมล์ขึ้นอยู่ประมาณเจ็ดสิบนะครับแต่ จี พี เอส จะอยู่ประมาณหกสิบห้านะครับผมหกสิบ กว่าๆนะครับ ก็ไม่ได้เร็วมากนะครับผม ช่วงนี้เหมือนเหมือนเหมือนเราประคองรถวิ่งนะครับประมาณนั้นนะครับผมก็ต้องดู ว่า เอ่อ สถานการณ์ในการซ่อมรถช่วงนี้มันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เนาะเอ่อเถ้าแก่เขา เหมือน นะเอ่อ ประหยัดเกินไปนะครับประมาณนั้นนะครับผมถ้าใครจะแปลเป็นอีกอย่างก็ ก็ คำว่าประหยัดนะครับประหยัดจนจนเกินไปนะครับบางที นั่นแหละ <laughs> ตามภาษาว่าชาวบ้านเขาเรียกว่าอะไรนี่แหละ <laughs> นะ ก็ประมาณนั้นนะทุกคน ลากยาวไปครับ ก็เดี๋ยว ออกถนนใหญ่แล้วก็ ยาวเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไรนะตอนนี้ เดี๋ยวจะออกไป เอ่อเอาทรายก่อน แต่ไม่แน่อาจจะซื้อเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าร้านค้าเปิดหรือเปล่านะครับ ถ้าร้านข้าวเปิดตอนเช้าแล้วก็เข้าไปซื้อเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูหาร้านข้าวกันก่อนนะครับผมเป็นอันดับอันเป็นอันดับแรกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกิดไปติดคิวที่บ่อทรายจะได้มีข้าวกินนะทุกคน <laughs> โอเคครับไปครับ นี่ก็ออกมาถนนใหญ่แล้วนะทุกคนก็ เดี๋ยวดูร้านข้าวข้างหน้าไม่รู้เปิดหรือยังนะครับ โอเคครับผมน่าจะเปิดแล้วแหละ เดี๋ยวแวะแวะซื้อข้าวกันก่อนนะทุกคน เปิดแล้ว เปิดไฟแต่เช้าเลยนะฮะทุกคน โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตซื้อข้าวก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม ได้มาแล้วครับผมนี่ ก็เป็นข้าว เปล่าแล้วก็แกง เออผัดเผ็ด ผัดเผ็ดไก่ <laughs> ผัดเผ็ดไก่นะครับผม ก็ไม่รู้เขาบอกว่าไก่บ้าน นะครับนั่นแหละครับไก่เหนียวนั่นแหละครับไก่ตลาดนะครับไก่เหลืองๆนะครับทุกคน โอเคเราเดินทางไปที่บ่อทราย กันก่อนครับผม ก็ยาวๆไปครับ แล้วรถเยอะเหลือเกิน รถเยอะมากเลยทุกคนเช้าเช้า รถเขาออกไปทำงานนะ โอเคยาวไปครับ กินข้าวกันครับผม นี่เลย ผัดไก่เขาบอกว่าไก่บ้านนะทุกคน นี่นะครับกินบนรถแบบนี้แหละ จอดกินข้างทางนะครับผม โอเคขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ โอ้ยแดดตอนเช้านะครับ ตะกี้จอดอยู่โคนไม้กินข้าว พอออกตัวมาแดดเปรี้ยงเลย มาถึงโรงโม่แล้วครับผม มารอบสองมาเอาซาเอ้ยมาเอาหินหนึ่งนะครับ รอบสองมาเอาหินหนึ่งนะครับผมก็มาถึงโรงโม่แล้วนะครับ ตะกี้ก็ วิ่งมาก็มาเรื่อยๆนะครับไม่ได้รีบนะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็ติดเที่ยงพอดี สิบสอง สิบสองนาฬิกาหกนาทีเที่ยงเที่ยงหกนาทีครับผม โอ้ยลูกระนาด ลูกระนาดก็ต้องกระโดด ก็ยังยัง <laughs> มาเร็วไม่ได้ ใครเผลอมาเร็วนี่มีลูกหลุดเลยนะครับลูกระนาดสองลูกนะ มองแทบไม่เห็นว่ามันเป็นโทนสีเดียวกันหมด ถ้าคนไม่เคยมามาเร็วๆนี่มีกระโดด ลูกหลุดแน่นอนครับ กระโดดแรงมาก ลงโม่ก็จะฝุ่นเยอะหน่อยนะ ถ้าแบบว่าแรงๆหน่อยนะครับก็ฝุ่นเยอะนะครับผม ก็ถ้าว่าฝนตกก็ดีหน่อยนะครับฝุ่นไม่มี โอเคครับผมเดี๋ยวเข้าไปซื้อตั๋วนะครับผมแล้วก็ตักหินก่อนครับผม ผ้าก่อนนะครับทุกคน โอเคครับก็มาดูน็อตล้อนะครับน็อตล้อมันขาด ขาดเรียงกันเลย นะครับผม ก็คือขาดเรียงกันสามตัวจริงๆแล้วมันมันมันต้องขาดแบบถ้าขาดสลับอะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็สลับมานี่มันก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมแต่อันนี้มัน มันคือมันขาดเรียงเลย ขาดเรียงกันเลยนะครับอันตรายนะแบบนี้ถ้าใครขาดเรียงแบบนี้ต้องคอยดูมันเช็ค น็อตล้อบ่อยๆนะครับผมถ้าไม่เช็คเดี๋ยวมันหลวมนะครับตัวนี้ผมเคยเพิ่งเพิ่งไปยิงมาใหม่มันหลวมนะครับ พอดีรถไม่ได้แบกนะครับวิ่งน้ำหนักไม่ได้ถึงมาตรฐานด้วยซ้ำนะครับผมก็เลย ยังไม่มีเวลาเปลี่ยนด้วยก็เลยไว้ก่อนแต่ ต้องคอยดูระมัดระวังไปเรื่อยๆนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยว ขาดอีกตัวหนึ่งหรือหลวมไปมันจะอันตรายนะครับ แค่นี้ก็อันตรายอยู่นะครับผมยอมรับเลยว่ามันอันตรายมากนะครับ แต่ก็คือผมไม่ได้ขับเร็วมากนะครับก็ประคองวิ่งไปก่อนนะครับผมโอเคถ้าใครเป็นแบบนี้ก็สมควรที่จะเปลี่ยนนะครับอย่าปล่อยแบบนี้นะ คือของผมนี่มันปล่อยเนี่ยมันอันตรายอยู่นะยอมรับเลย นะครับผมแต่มันยังไม่มีเวลาทำนะครับแต่ก็ ผมจอดรถและประคองดูแลมันอยู่เรื่อยนะครับดูทุกรอบทุก ทุกตลอดทางนะครับผมจอดดูเรื่อยๆนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับ
นี่นะครับผมก็ บรรยากาศเมฆก็เริ่มก่อตัวมาเยอะแล้วนะครับผมวันนี้เมฆเยอะมากนะครับ ก็ยังอยู่ที่ เอ่อ สายยายโสมอยู่นะครับเนี่ยเมฆเริ่มมาแล้ว เมฆก่อตัวเยอะมากนะครับทุกคนก็เดี๋ยวต้องรีบไปนะครับผมเดี๋ยวก็ กลัวจะดำหินไม่ทันนะ <laughs> เดี๋ยวฝนตกนะครับ ไอตอนดำไม่เท่าไหร่ไอตอนขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านนี่มันจะลำบากเอานะครับผม
ครับแล้วมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปวันนี้แล้วนะครับผม และก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย